ย อ่ะ โอ้โห นับด้วย นับด้วย ได้กี่รอบแล้ว อ่ะ นับ หนึ่ง โอ้โห โอ้โห ทำงานขยันจังเลย สอง
เสร็จยัง
ยังไม่เสร็จเลยครับ สาม นับด้วย
สี่
สี่ อ่ะ นับด้วย ห้า นับด้วยสิครับ อ้าว พังเลย ใครซื้อรถให้
หมดแล้ว
ใครซื้อรถให้ครับ กาย ใครซื้อให้
หมดแล้วครับ
ครับ ใครซื้อให้ล่ะลูก
โอเค เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไหน แม็คโครบ๊ายบายทำไง โห ทำไมรถเยอะอย่างนี้ ทำไมรวยแท้ มีรถกี่คันเนี่ยลูก กายมีรถกี่คัน โอ๊ย
รถจอด
รถจอด
บ๊ายบาย โน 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 โน
โอ้ ตักน้ำด้วย ตักได้ไหม ตักได้ไหมครับ
เอาคันนี้
เฮ้ย อย่าไปเล่น ขี้บุหรี่แหละ สกปรก ใครทิ้งบุหรี่ไม่รู้เรื่องเลย วิ ยายเพนได้อะไรมา ไปกิน อันไหนจ้า อ่ะ กินน้ำย่านางลูก
อร่อยไหม อร่อยไหม เอาอีกไหม
เอาอีก อ่ะ แม่ใส่อีกเลย
เอาอีกไหม
กินอีก กินอีก อร่อย อร่อย เย็น เย็นปะ
เอาอีกไหม
อ่ะ
อร่อย น้ำเย็น
ยังกันนะ